บรรยากาศที่บริเวณสนามหลวงและรอบพระบรมมหาราชวังช่วงเช้าที่ผ่านมา มีประชาชนจากทุกสารทิศเดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ในพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่อง ซึ่งช่วงเช้าวันนี้จะเป็นประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด และประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงกรุงเทพมหานครโดยมีคณะประชาชนจากโครงการหลวงที่หนึ่ง อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ จำนวนกว่า แปดสิบ คน ได้เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ ซึ่งทุกคนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
วันนี้รู้สึกดีใจมากภูมิใจมากที่ได้มีโอกาสมา ถวายพระบรมศพพระองค์ท่านนะคะตั้งใจมานานแล้วแล้วก็ เพิ่งได้มาวันนี้ค่ะรู้สึกเสียใจค่ะที่แบบพระองค์ท่านไม่อยู่กับเรานะคะ ก็ทุกคนก็คือจะมีความรู้สึกเดียวกันเนาะก็จะเดินตามรอยพระองค์ท่านเนี่ยค่ะแล้วก็พวกหนูมีส่วนมากแล้วอยากมากันมากันทุกคนนะคะแต่ว่าคนอื่นก็จะไม่มีโอกาสนะคะ พี่เขาก็เลยเนี่ยมีโอกาสก็ รู้สึกดีใจมากค่ะ
นอกเหนือจากนี้ในวันนี้ทางคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่จาก เก้า มูลนิธิประกอบไปด้วยมูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มูลนิธิยุวสถิรคุณ มูลนิธิมั่นพัฒนา มูลนิธิบุคคลพอเพียง มูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ มูลนิธิ scg มูลนิธิศาลาเฉลิมกรุง มูลนิธิมหามกุฏราชวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิสวัสดิการนักแสดงอาวุโส ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมพระบรมศพ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอีกด้วย